น้องๆไปถามว่าหน้าที่ของตัวเองมีอะไรมีไหมครับ โดยเฉพาะปัญหาหลักที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบัน เรื่องคอร์รัปชันคือปัญหาหลัก เพราะฉะนั้นหน้าที่ของน้องๆคืออะไรในเรื่องของการดูแลการทุจริตคอร์รัปชัน น้องอาจจะเป็นเด็กน้องอาจจะบอก ผมหนู ไม่มีพลังเหมือนท่านนี่ท่านเป็นทหารนี่จริงๆหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ผม ไม่ใช่หน้าที่ของทหาร แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะดูแลชาติบ้านเมือง เหมือนกับน้องๆอย่าคิดว่าธุระไม่ใช่ นะครับเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน มันเป็นมะเร็งร้ายที่เกาะกินสังคมไทยเรามาเป็นเวลากว่า10 กว่าปี ไม่ต้องพูดถึงว่าถึงใครใครจะผิดจะพลาดมาอย่างไรไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญแต่ว่าระบบมันผิดพลาดมา เมื่อผิดพลาดมาวันนี้เราต้องช่วยกันแก้ ปัจจุบันคดีจำนำข้าวขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องกัน ทุจริตกว่า 5-6 แสนล้าน น้องอาจจะนึกไม่ถึงว่าเงินแสนเงินแสนเป็นเท่าไหร่ เงินล้านเป็นเท่าไหร่10 ล้านเท่าไหร่100 ล้านเท่าไหร่พันล้านหมื่นล้านแสนล้านเท่าไหร่ คิดไม่ออกเอาง่ายๆรถปิกอัพคันหนึ่ง ได้พันล้าน เต็มท้ายรถปิกอัพเต็มกระบะพันล้าน ถ้าแสนล้านน้องไปคูณดูหลับตาภาพดูมันจะรถปิกอัพจะเรียงกันจากนี่จนสุดสะพานเสรีก็ยังไม่หมด นะครับเงินจำนวนมหาศาลที่ต้องถูกทุจริตไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ว่าในกระบวนการยุติธรรมไป ใกล้ตัวของน้องๆเข้ามาอีก คือสิ่งที่ต้องมาพูดในวันนี้ น้องๆมีสิทธิ์มีเสียง เมื่อมีสิทธิ์มีเสียง ที่จะเลือกตั้งมีสิทธิ์มีเสียงที่ออกเสียงในรัฐธรรมนูญ อีกไม่กี่วันข้างหน้าน้องๆต้องรู้หน้าที่ของตัวเองแล้ว หน้าที่ของน้องๆคืออะไร หน้าที่ของน้องคือไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง รัฐธรรมนูญที่น้องคิดจะผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ตัวน้องๆแล้ว เลือกเอา ถ้าคิดว่าดี คิดว่าเหมาะสมแล้ว กับบ้านเราน้องก็รับให้ผ่าน แต่ถ้าคิดว่าไม่ดี มีข้อตำหนิมีข้อไม่น้องก็บอกไม่ผ่าน อดีตที่ผ่านมา สังคมเราเป็นอย่างไร วันนี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ พยายามจะปรับแก้ หลายกระแสข่าวออกมาโจมตีมากมายส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่เสียประโยชน์ แต่น้องๆไม่รู้หรอกน้องๆเป็นผ้าสะอาดที่ใสซื่อ อยากให้มองด้วยความเป็นกลางว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเรา เราจะยอมให้เป็นเหมือนอดีตหรือ ถ้าเป็นเหมือนอดีตก็จะเกิดภาพเช่นเดียวกัน ขึ้นจอยัง ผม ขึ้นชื่อแล้ว อ่านจบแล้ว ไม่อยากให้โชว์มากไม่อยากให้เห็นมาก แต่จำเป็นต้องแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ตำแหน่งมันมีมากมายมาลงไว้ให้หมด เอาแค่เห็นให้น้องๆเห็นว่าภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล ผมอยู่ที่ค่ายสรรพสิทธิ์ฝั่งวารี ผมต้องดูแลปราสาทพระวิหาร บรรยายน้องๆเสร็จผมต้องขึ้นไปแล้ว ผมต้องดูแลอำนาจเจริญ ผมต้องไปทำหน้าที่ สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และสำคัญตำแหน่งสุดท้าย ผมเป็น NGO ครับ ผมเป็นรองประธานภาคีต่อต้านเครือข่าย ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันของชาติ เป็น NGO ครับ ไม่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทางราชการใดๆทั้งสิ้น ทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็นจิตอาสาทั้งหมด เดินทางไปขอรับทราบในฐานะภาคประชาชน ผมไปแทบทุกจังหวัดในประเทศไทย คดีทุจริตหลายหลายคดีในอดีตที่ผ่านมา เราทำกันด้วยจิตอาสา และเราก็ทำได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นคดี จำนำข้าว คดีทุจริตอาชีวศึกษา 4,000 กว่าล้าน แม้กระทั่งภาคเอกชน กำลังเป็นคดีตอนนี้คือคดี เรียกภาษี โตโยต้าพรีอุส 11,000 ล้าน คดีเล็กๆมากมาย หลายร้อยคดีที่เราทำกันในภาค NGO นี่คือสามัญสำนึกหน้าที่ของผม ผมไม่ได้ใส่เครื่องแบบเป็นทหารนะครับจิตสำนึกผมคือผมเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนน้องๆผมทำในภาคที่ผมเป็นภาคประชาชน นี่คือสิ่งทุกอย่างอยากจะฝากน้องๆว่าปลุกกระแสความรู้สึกเราขึ้นมา เรามารักประเทศไทยด้วยกัน เราจะบอกเลยว่ารักประเทศรักชาติรักบ้านเมือง แต่เรานิ่งดูเฉย ดูผู้ทุจริตโกงกินชาติบ้านเมือง โดยไม่ออกมาทำอะไรเลย อย่าคิดว่าธุระไม่ใช่ นับวันเกาะกินมะเร็งร้ายเกาะกินไปทุกวันทุกวัน ชาติบ้านเมืองเราอยู่ไม่ได้แน่นอน อนาคตบอกเลยว่าแม้กระทั่งเงินเดือนจะไม่มีจ่ายน้องๆเองเศรษฐกิจก็จะพังลงพ่อแม่พี่น้องจะหาเงินไหนมาเลี้ยงน้องๆถ้าปล่อยให้ นักธุรกิจนักทุจริตคอร์รัปชัน มาโกงกินชาติโกงกินเมืองเหมือนปัจจุบัน นะครับ มีหลายคำถาม และเป็นคำถามที่สุดฮอต น้องๆในใจหลายคนอาจจะถามเหมือนกัน นะครับ ผมไม่ได้กล่าวร้าย ผมไม่ได้กล่าวหา ว่าสถาบันไหนอย่างไรขอว่าไม่พูดเอ่ยถึงสถาบัน แต่พูดถึงว่าภาพของน้องๆนักศึกษาบางคนบางกลุ่ม ยังมีความคิดอย่างนี้อยู่ อยากจะบอกน้องๆว่าทำไมต้องมีทหาร นี่คือภาพที่ถามในสังคม น้องอาจคิดว่าไม่มีอะไรพี่ทหารก็เดินไปเดินมา ถึงวันก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านขี่รถยนต์กลับบ้าน ไม่เห็นมีอะไรเลยวันๆน้องๆดูภาพนี้ครับ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
น้องๆครับ ไม่ใช่ภาพ ซ้อมรบนะ ภาพนี้คือภาพที่รบปะทะกันจริงๆรบกันอย่างนี้นะครับ แล้วกระสุนปลิวเข้ามาแสกหน้าตายจริงๆนะครับ นี่คือภาพที่รบปะทะเมื่อปี54ที่ปราสาทตะควาย จังหวัดบุรีรัมย์ เราตายกันจริงๆเบี้ยเลี้ยงเขาเท่าไหร่ครับ240 บาท คุ้มค่าไหมครับกับชีวิตที่เสียไป นี่แหละคือชีวิตทหาร นี่คือภาพการรบจริงๆและที่สำคัญมาดูภาพต่อไป เหตุการณ์จริงครับน้องจับตาดูภาพให้ดี ดูคนซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับ พอแล้วอนาจใจ ดูภาพต่อไป นี่คือภาพทหารที่เสียชีวิต ใน3จังหวัดภาคใต้ เหตุการณ์รบปะทะที่ผ่านมา ภาพซ้ายสุดระเนระนาดครับ ถูกระเบิด รถพังยับทั้งคัน ยังไม่อยากให้เห็นบางภาพถูกตัดหัวออกอีก นี่คือทหารครับน้องๆสุดท้ายก็มีอะไรครับ มีธงชาติคลุม นี่คือชีวิตทหาร240 บาทครับ ถ้าพลทหารก็120 บาท ชีวิตพวกเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่แหละที่น้องๆมักจะถามว่าทหารมีไว้ทำไม มีไว้ปกป้องอธิปไตย ปกป้องผืนแผ่นดินให้น้องๆได้นั่งอยู่ตรงนี้ ให้น้องๆเดินไปมาโรงเรียนได้อย่างสบาย แต่พวกเขาลำบากอย่างนี้ครับ และตายกันอย่างนี้ ถามว่าลูกเมีย พอจะขาดใจตายรู้ไหมไม่มีแล้วครับมีอย่างเดียวธงชาติ คลุมศพกลับมาให้ เดี๋ยวมีภาพต่อไปให้น้องเห็นครับ ทุกหย่อมหญ้าทุกความเดือดร้อน ของประชาชนอยู่ที่ไหน ทหารจะไปที่นั่น เราเป็นขี้ข้าหลวงนะครับ เราเป็นข้าราชการ และที่สำคัญเราเป็นขี้ข้าของประชาชน เพราะประชาชนจ้างเรามาเสียภาษีให้เรา เพราะนั้นเราสำเนียกสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามี นี่คือชีวิตของทหาร น้ำท่วมที่ไหนไปที่นั่น อุบัติเหตุที่ไหนทหารไปก่อน คนเฒ่าคนแก่คนยากคนทุกข์คนยากสร้างบ้านสร้างเรือนทหารไป นี่คือชีวิตของทหาร เราทำทุกอย่าง ในอดีตที่ผ่านมา ความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมาย ในสังคมไทยเรา นะครับ ด้วยความที่ว่าไม่รู้จักเขาว่าหน้าที่ของตัวเอง รู้แต่สิทธิของตัวเองที่จะเรียกร้อง เห็นไหมครับเห็นภาพเหล่านี้ไหม นี่อย่างน้อยนะ นี่คือความต้องการเรียกร้องหาสิทธิของตัวเอง แต่ไม่รู้คำว่าหน้าที่ ตัวเองคืออะไร นะครับอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่ เรียกร้องหาเดินขบวน อยากให้มีภาพนี้เกิดขึ้นบ้านเราไหม อดีตที่ผ่านมาศาลากลางเราก็โดนเผาไปแล้ว แล้วก็ตัดสินจำคุกไปแล้ว ผู้ที่เผาศาลากลาง10 กว่าปีทั้งนั้น13-14 ปี นี่คือทำลายของหลวง ทำลายทรัพย์สมบัติของทางราชการมีความผิดทั้งนั้น นี่มีให้เห็น วันนี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งอยากเห็นภาพนี้นะครับภาพเผชิญหน้าแบบนี้ ผมไม่อยากเห็น ผมไม่อยากให้คนไทยห้ำหัน ฆ่าฟันกันเอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าวันนั้นไม่มี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาทำหน้าที่ เพื่อหย่าศึก เพื่อควบคุมสถานการณ์ อย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับน้องๆคนไทยจะตายกันอีกเท่าไหร่ อยากให้น้องตระหนัก สำคัญยิ่งที่สุดก็คือหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของน้องๆต่อไปคือหนึ่งตั้งใจเรียน สองสิทธิที่ตนมีต้องรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรเพื่อจะให้ได้สิทธินั้นมานะครับ ข้อที่สามอย่าทำเป็นธุระไม่ใช่ ความรับผิดชอบเรามีหน้าที่เรามี สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น ผมไปทีไรผมก็บอกทุกทีให้แจ้งข่าวเข้ามาสตง.มีปปช.มีหน่วยงานทางราชการมีแจ้งเข้ามา เมื่อบอกไปแล้วไม่ได้ผลมาหาผม นะครับที่กรมทหารราบที่6ไปที่ค่ายสังประสิทธิ์ถามหาได้เลยจดหมายน้อยส่งหาผมแต่อย่าไปกลั่นแกล้งใคร นะครับเอาข้อมูลมาให้ผมเดี๋ยวผมจัดการเอง ผมถือว่าวันนี้ เราเข้ามา ทหารเข้ามาดูแลพี่น้องครับ ดูแลน้องๆดูแลประชาชนคนไทย อนาคตปัญหาภัยแล้งตามมาอีก หนีไม่พ้นทหารต้องเอาน้ำไปแจกอีก ถ้าภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าขี้ไม่ออกตดไม่ออกเรียกหาทหารอย่างนั้นอย่างเดียว นี่คือทหารครับอยากจะฝากน้องๆนะครับว่า ต่อไปนี้เราต้องรู้หน้าที่ของเราเอง วันที่7 สิงหาที่จะถึง นะครับ7 สิงหาที่จะถึง อยากให้น้องๆรู้หน้าที่ตัวเอง ออกมาใช้สิทธิ์ตัวเอง มีพี่มีน้องเชิญชวนกันออกมา เราเป็นคนไทยหน้าที่เรามี นะครับเราเป็นคนไทยหน้าที่เรามีเราต้องพึงแสดงออกถึงหน้าที่ของเราเองเพราะนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกไม่เลือกอยู่ที่น้องๆนะครับถ้าอยากให้เป็นการเมืองเป็นเหมือนเช่นเดิม ก็คิดเอาผมไม่บอกว่าให้เลือกอย่างไร ถ้าต้องการเปลี่ยนผ่านต้องการเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมือง ให้ดีขึ้น หรือเท่าเดิมน้องก็เลือกเอา ผมไม่ได้ชี้นำว่าน้องจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน อยู่ที่ว่าเราทุกคนผมเชื่อมั่นว่ามีสมองน้องๆมีความคิดกับทุกคน และบางคนคิดได้ดีกว่าผมอีก นะครับอยากจะฝากน้องๆว่า ขอให้น้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลชาติบ้านเมืองนะครับ และสำคัญยิ่ง ผมปวารณาตัว ผมจะเป็นข้าใต้ฝ่าพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงงานหนักมาตลอดทั้งชีวิต ท่านไม่เคยคิดถึงว่าท่านจะได้อะไร ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ท่านควรจะเสพสุขอยู่ในวิมาน ไม่จำเป็นต้องตากยาเมือง ไม่จำเป็นต้องตากแดดตากฝน เดินไปทั่วหัวละแห่งในแผ่นดินไทย ผมยังไม่ได้แม้แต่เสี้ยวหนึ่งในล้านของท่านเลย ท่านเหนื่อยยากลำบากมาก ทำเพื่อใคร ทำเพื่อคนไทยทุกคน อยากให้น้องๆรักพระองค์ท่านให้มากๆเทิดทูนบูชาพระองค์ท่านให้มากๆและที่สำคัญไม่ได้รักและเทิดทูนอย่างเดียว พระราชดำรัสแนวความคิดของพระองค์ท่าน เอามาใช้ ประการแรก มองเห็นประโยชน์ของคนอื่นก่อนของส่วนรวมก่อน ค่อยมองมาที่ส่วนตัว พระองค์ท่านตรัสอยู่เสมอ ปิดทองหลังพระ พระองค์ท่านปิดทองหลังพระมาโดยตลอดไม่เคยอยู่หน้าพระเลย ทำงานเบื้องหลัง ทำความสุขให้พี่น้อง สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้กับประชาชนคนไทย ประการแรกประการเดียวที่ชัดเจนที่สุดคือถ้าเมื่อไหร่เรามองเห็น ส่วนรวมก่อน ส่วนตัว ผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยไปรอดครับ สมควรที่จะปาดเหงื่อไหมน้องๆสมควรจะเดินไปอย่างนี้ไหมน้องๆ เดินไปก็ยังเซไปดูเอา ในหลวงของเราครับ นะน้องๆนะผมให้ดูแค่นี้พอ ผมไม่อยากนำพระองค์ท่านออกมามากวันนี้พระองค์ท่าน สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงแต่ก็สบายดี นะครับท่านประทับ ท่านเฝ้ามองดูพวกเรา ตลอดเวลา ท่านห่วงใย พระสงฆ์นิกรของท่าน ทุกวันแม้กระทั่งป่วยขนาดนี้ ท่านต้องเรียกคนนั้นคนนี้เข้าไปถามงานท่านเป็นอย่างไร ประชาชนเป็นอย่างไร วันนี้ถามถึงน้ำแล้ง เป็นอย่างไร นี่คือพระองค์ท่าน ไม่เคยคิดอะไรเลยจะได้จากประชาชนคนไทย พระองค์มีแต่ให้ เพราะนั้นอยากฝากน้องนะครับว่า พระองค์ท่านไม่เคยเข้าข้างสีใดฝ่ายใดเลย พระองค์ท่าน รักประชาชน เหมือนกับท่านถ้าท่านนั่งอยู่นี้ท่านมีลูก ผมเชื่อแน่ว่าแม่หรือพ่อไม่รักลูกลำเอียงแน่ รักลูกเท่ากันหมดทุกคน คนไหนมันดื้ออาจจะตีหน่อย คนไหนพูดง่ายใช้วาจาพูด มันเป็นธรรมดา เพราะนั้นผมเชื่อมั่นว่าพระองค์ท่านรักพวกเราทุกคน ไม่มีการแบ่งสีแบ่งฝ่าย วันนี้ คำว่าสีไม่มีแล้วสำหรับสังคมไทย น้ำใหม่คือน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่จะเกิด เพราะนั้น7 สิงหาอยากจะฝากน้องๆกันว่า ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองตามหน้าที่ของที่ตัวเองมี อย่านั่งอย่านิ่งอยู่เฉยๆนะครับนั่นบ่งบอกนั่นหมายถึงว่า ความไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับน้องๆทุกคนมีพี่มีน้องมีญาติพี่น้องก็ขอให้บอกกัน นะครับชักชวนกันไป อีกหลายๆโอกาสผมคงต้องมีโอกาสได้พูดอีกมากมาย เนื่องจากวันนี้เวลามันจำกัด ผมจะต้องเดินทาง ไปหลายๆที่ นะครับผมก็ภาวนาตัวว่าจะเป็นข้าใต้ฝ่าพระบาทที่ดีของพระองค์ท่าน เหมือนกับน้องๆทุกคน อยากจะฝากว่า แผ่นดินไทยเมืองไทย ไม่มีใครรักเท่ากับพวกเราครับ นะครับ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะทำงานนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะทางองค์กรของกศนเรา น้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ขอให้การ กระบวนการของเราในการ อบรมกันในวันนี้นี่ก็ขอให้สำเร็จในทุกๆประการ นะครับ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ครับผมขอเปิดการฝึกอบรมโครงการสร้างค่านิยม 12 ประการ ชุดคนดี การสร้างค่านิยมและความซื่อสัตย์ และเป็นพลเมืองของสังคมณ บัดนี้ครับ